สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้มาเป็นวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับ MetaTrader ไฟว์ ไม่ได้เขียน เออ ไม่ได้ทำวิดีโอตัวนี้มาค่อนข้างนานนะ เนื่องจากว่าช่วงหลังมีคนแวะเวียนมาถามบ้างนะครับ เกี่ยวกับ MetaTrader ไฟว์ ก็เลยสนใจที่จะอยากจะอธิบายเพิ่ม คือในส่วนของเนื้อหาของตัว MetaTrader ไฟว์ เรื่อง Position เนี่ย ผมว่าหลายคนยังสับสนอยู่ ยังมีความเชื่อบางอย่างนะครับ ว่าเราสามารถจะแปลง mq four เป็น mq five ได้ โดยที่มันทำงานเหมือนเดิม ซึ่งความเชื่อนี้ผมต้องบอกก่อนเลยว่า เป็นความเชื่อที่ค่อนข้างจะผิดนะครับ เนื่องจากว่า mq four เนี่ยมันเปิดเป็น order mq five เปิดเป็น position แล้วคุณจะแปลงให้มันเหมือนกันได้ยังไง ผมยกตัวอย่าง ด้วย system ง่ายๆของผมเนี่ย ผมจะเปิด buy กับ sell พร้อมกันทันที ที่ผมลาก ea เข้าไป ถ้ามันแล้วผมตั้ง take profit ไว้สองตัว ถ้ามันไปชนตัวบน ผมก็กำไร มันชนตัวล่าง ผมก็กำไร แล้วมันชนเสร็จ ผมก็รอไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเด้งไปชนอีกฝั่งหนึ่ง ผมก็กำไรสองออเดอร์ ผมไม่สนใจว่ามันจะลากไปนานแค่ไหน เพราะผมเชื่อว่ามัน sideway อันนี้เหตุการณ์สมมุตินะครับ ถ้ามันเกิดเป็นเทรนยาวลากไปมีหวังล้างพอร์ต โอเค สมมุติว่าเป็นระบบที่มีความเชื่อแบบนี้ แล้วผมเขียนเป็น ea เรียบร้อย ผมก็จัดการแปลงเป็น mq five ทันที เกิดอะไรขึ้นครับ ทันทีนะครับที่คุณเปิด คุณก็จะเปิดออเดอร์ครับ sell เสร็จปุ๊บ ด้วยคู่เงินเดียวกันคุณเปิด buy หายครับ แล้วพอ ea เห็นว่ามันเปิดเสร็จแล้วมันไม่เหลือออเดอร์แล้วมันก็วนกลับมาเปิดใหม่ ล้างพอร์ตครับ นี่คือตัวอย่างง่ายๆของการไปใช้โปรแกรม Convert แบบที่เราไม่เข้าใจนะครับว่า position กับ order ต่างกันยังไง ฉะนั้นวิธีแก้เราต้อง convert ด้วยการไปตั้ง buy stop กับ sell stop ที่เส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดงข้างล่างแทน ซึ่งมันจะทำงานเหมือนกัน นั่นก็คือพอมันเด้งมาชนฝั่งนี้ มันก็จะรอจนเด้งไปชนอีกฝั่งหนึ่งกำไรก็คือผลต่างระหว่างเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดง ซึ่งจะเท่ากับผลต่างระหว่างเส้นสีน้ำเงินลบไอ้ผลต่างเท่ากับเส้นสีน้ำเงินบวกกับเส้นสีแดงบวกกัน มันจะได้เป็นช่องว่างพอดีนะครับ ซึ่งใกล้เคียงกัน อาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าโดย system มันทำงานเหมือนกัน นั่นก็คือว่ากินกำไรจากการโยกขึ้นโยกลงหนึ่งจังหวะ คือคือมีความเชื่อว่าถ้ามันลงมาชนเส้นนี้ต้องเด้งกลับไปอีกเส้นหนึ่ง ระบบเนี่ย ซึ่งมันจะเหมือนกันแต่ว่าในเมื่อ การเปิดออเดอร์มันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วคุณไปแปลงแบบปกติเนี่ย มันไม่ได้ แล้วไอ้พวกโปรแกรมที่เอาไว้ convert มันก็ไม่ได้ฉลาดพอที่จะรู้เรื่องว่าต้องเปลี่ยน ออเดอร์เป็น pending อะไรอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นการแปลง mq four เป็น mq five มันต้องเขียนใหม่ถึงจะ safe นะครับ พวกโปรแกรมแปลงผมไม่ค่อยเชื่อว่ามันจะใช้ได้ผล ถือแปลงไปมีโอกาสจะมีบั๊กสูงมาก แล้วก็เนื้อหาการเรียกฟังก์ชัน indicator มันก็ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะครับ ฉะนั้นแนะนำว่าเขียนใหม่น่าจะ safe สุดนะครับสำหรับใครที่สนใจ ก็สำหรับ mq five ส่วนตัวก็คิดว่าเป็นโปรแกรมที่เสถียรแล้วก็มีความเร็วใช้ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากส่วนใหญ่ก็ยังเทรด mq four กันอยู่นะครับ ในกลุ่มคนไทยด้วยกันเนี่ย ผมก็ยังคิดว่าถ้าเราจะ move ไป mq five ก็คงจะต้องดูที่ระบบว่าเรายังชินกับระบบการเทรดแบบ mq four หรือเปล่า แนะนำว่าถ้าจะเล่น mq five ให้เทรดมือก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอา ea ไปแปลงโดยที่เราไม่เคยลองเทรดมือใน mq five เพราะเราอาจจะจับจังหวะกับการเปลี่ยนจาก order กับ position ไม่ถูกนะครับว่า เอ้ยทำไมเมื่อก่อนมันเปิดได้ ตอนนี้มันเปิดไม่ได้ เอ้ยทำไมหนึ่งคู่เงินมันมีแค่ buy กับ sell มันไม่มีหลายตัวเหมือนกับแต่ก่อนแหละ อ่า อะไรประมาณนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นคำเตือนละกันว่าให้ระวังเกี่ยวกับการแปลง mq four กับ mq five ท่านใดมีคำถามสงสัยก็มาคุยกันนะครับใน Facebook ของผมได้นะครับ ThailandEADeveloper นะครับ แล้วก็ผมใส่ไว้ในคอมเมนต์ สนใจชอบก็ไปกดไลค์กัน โอเคครับสำหรับค่ำคืนวันแรงงานก็สุขสันต์ผู้ใช้แรงงานเหมือนกันทุกท่านนะครับ <laughs> สวัสดีครับ